ยกตูด เร็ว ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว เร็ว เร็ว ตาถ่ายวิดีโอแล้วครับ ตาถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ <laughs> เอาเร็ว เร็ว เร็วลูก เร็ว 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 มาเอา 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 เร็ว เอาสิลูก จ้องมองอะไรคะ จ้องมองอะไรคะ เร็วลูก อ่ะ เร็ว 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 กำลังถ่ายคลิปวิดีโอ ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ น้องเนเน่ครับ น้องเนเน่ น้องเนเน่ เนเน่ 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 เอาลุกแล้วครับ ลุกแล้วครับ ขยับแล้วครับ มาแล้วครับ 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 58 วิ 1 นาทีครับผม 1 นาทีมาถึงค่ะ 1 นาทีหนูมาถึงค่ะ แลบลิ้นอีก แลบลิ้น แลบลิ้น
คันฟัน
มองตาเหรอลูก มองตาเหรอคะ สวัสดีค่ะ